MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการเส้นเขตแดน
ค่ะ
ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับ <laughs> ผมชอบใช้คำนี้คุณเมย์นะฮะดูที่จอนะครับผมใช้คำว่ารถติดที่แยกแคราย แต่เราเนี่ยมักจะไปโวยวายดร.ชัชชาติ
ค่ะอาจารย์แซะใครเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามีคนลุกล้ำเข้ามาคนที่ต้องจัดการคือ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เจ บี ซี ไม่เกี่ยวเลย MOU พูดเรื่องเส้นอย่างเดียวเป็นเรื่องทางเทคนิค เจ บี ซี ย่อมาจาก Joint Boundary Commission คณะกรรมาธิการ เขตแดนหรือเส้นเขตแดน Joint ก็คือร่วมกันเห็นไหมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมจัดการปัญหาเกี่ยวกับเส้น คำถามผมก็คือว่าเรายกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาเส้นเขตแดนยังคงอยู่ไหม
อืมค่ะ
คำถามอาจจะไม่ได้อยู่ที่ยกเลิกหรือไม่ยกเลิก คำถามอาจจะต้องมาตั้งคำถามกันแบบมีสติว่าการแก้ปัญหาเขตแดนระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราจะทำกันอย่างไร ยกเลิกแล้วเราจะทำอย่างไร หรือการที่มี MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเราสามารถที่จะอำนวยความยุติธรรมให้กับทั้งสองประเทศซึ่งเป็นคู่ภาคีในสัญญานี้อย่างไร
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นคำถามที่ที่ควรจะถามมากกว่าว่ายกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะครับ
ค่ะ
การยกเลิกเนี่ย มันมีทั้งยากและง่ายนะครับการยกเลิกเราก็สามารถยกเลิกฝ่ายเดียวอันนี้ไม่มีปัญหานะครับการยกเลิกฝ่ายเดียวแต่สิทธิของการยกเลิกฝ่ายเดียวจะได้รับการตอบรับไหมก็เป็นสิทธิของคู่สัญญาเราว่าจะเอากับเราไหมถ้าเรายกเลิกเขาไม่ยกเลิกก็ต้องมีเรื่องกันนะครับก็ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรก็ว่ากันไปหรือก็จะต้องมีใครมาไกล่เกลี่ยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเป็นเรื่องของการจัดการเส้นเขตแดน
ค่ะ
ผมอยากจะเริ่มอย่างนี้ครับ <laughs> ผมชอบใช้คำนี้คุณเมย์นะฮะดูที่จอนะครับผมใช้คำว่ารถติดที่แยกแคราย แต่เราเนี่ยมักจะไปโวยวายดร.ชัชชาติ
ค่ะอาจารย์แซะใครเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หมายความว่าเวลาเรา มีปัญหาในสังคมเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเรื่องที่เราทะเลาะกันเนี่ยตกลงมันอยู่ที่ไหน
ค่ะ
แยกแครายนี่อยู่ที่
นนทบุรี
ใช่แต่เราคิดว่าอาจารย์ชัชชาติคือผู้ดูแลเพราะอาจารย์เป็น
เออ ผู้ว่ากทม
ผู้ว่ากทม
เออตอนแรกเมย์กำลังจะพูดแล้วผิดตรงไหนอะรถติดแยกแครายจะดร.ชัชชาติผู้ว่ากทมก็ต้องดูแลนี่นะ
อยู่นนทบุรีครับ
เอออยู่นนทบุรีค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเริ่มด้วยความเข้าใจอย่างนี้ครับ ไทยกัมพูชาเนี่ยก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยมีความตกลงกันหลายฉบับนะครับไม่ใช่มีแต่เฉพาะ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แต่เรื่องเส้นเขตแดนเนี่ยมีความตกลงอันเดียว
ค่ะ
คือ MOU สี่สิบสาม ก่อนหน้า MOU สี่สิบสาม เรามีสิ่งที่เรียกว่า Agreement สามสิบแปด หรือความตกลงไทยกัมพูชา สองพันห้า ร้อยสามสิบแปด อันเนี้ยเป็นเรื่องของคณะกรรมการชายแดน
ค่ะ
ภาษาอังกฤษคำว่าชายแดนคือ border ตัวพื้นที่นะไหมฮะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นตามพื้นที่ชายแดน
ค่ะ
ผู้ดูแลคือ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี General Border Committee กับ Regional Border Committee คือกรรมการชายแดนทั่วไปกับกรรมการชายแดนเฉพาะถิ่นหรือพื้นที่นะฮะ Regional ท้องที่นะ
ค่ะคือถ้าง่ายๆอ่ะ จี บี ซี เราเข้าใจว่าทุกวันนี้เวลาไปคุยระดับรัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นคนไปคุย
ใช่
จี บี ซี
ใช่ครับ
อาร์ บี ซี จะเป็นระดับแม่ทัพ
แม่ทัพภาค
ภาคในพื้นที่
ใช่ สองอันนี้ต่างกันยังไง
ค่ะ
ต่างกันตรงนี้ครับสองคนเนี่ยเขาจะร่วมกันรักษาเสถียรภาพ ความมั่นคงตามแนวชายแดน แก้ไขปัญหาอาชญากรรม การรุกล้ำที่ดินเห็นไหมทำผิดกฎหมาย ตัดไม้ทำลายป่าค้าของเถื่อนยาเสพติดบ่อนคาสิโน พวกนี้เป็นปัญหาที่กระทรวงกลาโหมและกองทัพภาคที่หนึ่งภาคที่สองและกองบัญชาการป้องกันชายแดนตราดและจันทบุรีหรือจันทบุรีและตราดเนี่ยเป็นคนดูแลภาษาอังกฤษเรียก
ค่ะ
border management
ค่ะ
ดังนั้นถ้ามีคนลุกล้ำเข้ามา คนที่ต้องจัดการคือ จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เจ บี ซี ไม่เกี่ยวเลย MOU พูดเรื่องเส้นอย่างเดียว เป็นเรื่องทางเทคนิค เจ บี ซี ย่อมาจาก Joint Boundary Commission คณะกรรมาธิการ เขตแดนหรือเส้นเขตแดน Joint ก็คือร่วมกันเห็นไหมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม จัดการปัญหาเกี่ยวกับเส้น ร่วมกันลงพื้นที่สำรวจและจัดทำหลักเขต รวมทั้งจัดทำแผนที่แสดงเส้นเขตแดนทางบกที่มีการระบุค่าพิกัดภูมิศาสตร์ ให้ทันสมัย
ค่ะ
ชัดเจนและเที่ยงธรรม ผมย้ำคำนี้วะนะฮะว่าเที่ยงธรรมเพราะอะไร เพราะเป็นเรื่องสัญญาระหว่างประเทศ การได้เปรียบเสียเปรียบขึ้นอยู่กับการเจรจาครับ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเอกสาร
ค่ะ
ใครเป็นคนดูแลกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศและกรมแผนที่ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยกระทรวงกลาโหม เรื่องนี้เป็นเรื่อง Survey and Demarcation คือการสำรวจและจะทำหลักเขต ดังนั้น ปัญหาที่เรา มีการกับกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นคาสิโนตัดไม้ทำลายป่าค้าของเถื่อนลุกที่เข้ามา จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ใช้อำนาจจัดการได้เลยครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับ เจ บี ซี แต่อาจจะมีประเด็นที่ถ้าเส้นเขตแดนไม่ชัดเจนว่าเขาล้ำมาเท่าไหร่ก็ต้องไปหา เจ บี ซี ให้ เจ บี ซี เป็นคนชี้แนวเขต
ค่ะ
แต่เมื่อชี้แล้ว ไอ้ตรงบ้านหนองจานอ่ะชี้แล้วนะ
ค่ะ
ชี้แล้วนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อาร์ บี ซี ไม่
ดำเนินการ
ปฏิบัติการเท่านั้นเอง อาจจะรอคำสั่งทางรัฐบาล หรืออาจจะมีความกระทบกระทั่งอะไรก็ว่ากันไป ไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน ถ้าชาวบ้านลุกเข้ามา อาร์ บี ซี ก็จัดการไปครับ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆการที่กัมพูชามาสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่แผ่นดินไทยหรือลุกล้ำเขตแดนแผ่นดินไทยไม่ใช่หน้าที่ของ เจ บี ซี ในการจัดทำเส้นเขตแดนตาม MOU แต่เป็นหน้าที่ของ
ครับ
จี บี ซี และ อาร์ บี ซี ระดับรัฐมนตรีและกองทัพซึ่งเป็นข้อตกลงตั้งแต่ปี สามแปด ไม่เกี่ยวกับ MOU
ใช่ครับ ใช่ครับ MOU มาที่หลังเพราะเมื่อมีปัญหาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่าเส้นเขตแดนอยู่ไหน
ค่ะ
ผ่านมา ห้า ปีเลยตั้งกรรมการ
ค่ะ
นะจริง ๆ แล้วโอเคละบางคนบอกว่ามีก่อนหน้านั้น ใช่มีก่อนหน้านั้น เฉพาะตัว body อ่ะเป็นคนแต่ไม่มีอำนาจหน้าที่ MOU สี่สิบสาม คือคนคือเขาเรียกว่ากฎหมายในการสั่งอำนาจหน้าที่ว่า เจ บี ซี มีสิทธิ์ทำอะไร เจ ที เอส ซี คือคณะกรรมการอนุกรรมาธิการเทคนิคร่วม
ค่ะ
คือเจ้ากรมแผนที่แล้วก็แม่กองสนามจะไปลงชี้เอากล้องไปส่องอะไรต่างๆ นานา เพราะฉะนั้นผมถามว่ากรณีบ้านหนองจานเนี่ยเขาอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
อันเนี้ยเราเพิ่งสำรวจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
แล้วกว่า TOR จะออกไปสำรวจจริงๆก็ปี สี่แปด สี่เก้า นั่นแหละนะครับ กว่าจะเดินลงแล้วรู้เส้น พอรู้เส้นเสร็จ เขาเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นชาวบ้าน ชาวบ้านเราก็ต้องจัดการได้เลย
ค่ะ
นะฮะไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ปัญหาคือไม่มีการบังคับใช้กฎหมาย
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไทยทำพูดง่าย
ผมไม่ทราบว่าติดปัญหาอะไรอาจจะมีเรื่องของความเกรงใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรเนี่ยผมไม่ทราบ
ๆค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะฮะแต่อย่าลืมว่าแนวนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เฉพาะการลุกล้ำที่ดิน มันมีทั้งบ่อนคาสิโน มันมีทั้งยาเสพติดค้าของเถื่อน มีอะไรนะฮะข้ามด่านผิดกฎหมายอะไรอย่างเนี้ย
มีผลประโยชน์ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีผลประโยชน์ระหว่างฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาหรือเปล่าเอาพูดง่ายๆถูกไหมฮะอาจารย์
อันนี้ผมไม่กล่าวล่วงก็แล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของราชการที่จะต้องไปไล่เบี้ยเอา
คือแต่สิ่งที่อาจารย์จะบอกก็คือมันมีกลไกในการทำแต่การไม่บังคับใช้กฎหมายนี่อีกเรื่องหนึ่ง
มีอยู่แล้วครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ เหมือนเหมือนเวลาฝ่าไฟผมชอบใช้คำนี้ฝ่าไฟแดง
อ่ะ ค่ะ
เราจะไปยกเลิกไฟแดงเลยเราจะจับคน
ก็ต้องให้คนที่มีหน้าที่จับไปจับ
บางทีเขาไม่จับ บางทีเขาบอกหยุด
ค่ะ
บางทีเขาบอกหยุด บางทีเขาบอกหยุด
อ่า
อ่ะอันนี้ก็โอเคหยุด
เออ
เข้าใจไหม
เออ
เอออันอาจจะเป็นอย่างนั้น อันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะ เราก็ไม่อยากจะไปกดดันอะไรมาก แต่ว่าผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต้องรับผิดชอบ ดังนั้นรถติดที่แยกแคราย
ค่ะ
คนที่ดูแลแยกแครายต้องไปจัดการที่แยกแครายแต่ตอนนี้เหมือนเรามา
ค่ะ
ต่อว่าอาจารย์ชัชชาติสีเขียวเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
นะว่าทำไมไม่ไปดูแล เพราะ MOU สี่สิบสาม ไม่มีข้อบทข้อไหนให้ไปจัดการไล่คนออกนะครับ
ค่ะ
MOU สี่สิบสาม ถ้าอ่าน เก้า ข้ออ่ะอันเดี๋ยวผมให้ดู MOU เอ้ยความตกลง สามสิบแปด ก่อน
อืม
จี บี ซี กับ อาร์ บี ซี เขียนไว้นะครับ
ค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องพื้นที่ครับ
ค่ะ
และ MOU สี่สิบสาม นี่ผมเอามาเทียบให้กันดูเลย เขาแก้ปัญหาเรื่องเส้นครับคำก็ใช้ผิดกันแล้วดูนะฮะคำนี้คือคำว่า border ครับคำนี้คือคำว่า boundary ครับ
ค่ะ
คนละคำเลยนะครับ
อือฮึ
ต่อมาเขาให้แก้อะไร เขาให้จัดการกับปัญหาที่มีอยู่ตามแนวชายแดน อันนี้คือ agreement สามสิบแปด border committee เห็นไหม
ค่ะ
เขียนไว้เลยว่า ยืนยันถึงความสำคัญและความจำเป็นของความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ในการจัดการกับปัญหาที่มีอยู่ตามแนวชายแดนครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้เขียนไว้หมดแล้ว คำถามคือ กองทัพได้บังคับใช้กฎหมายตามที่สองฝั่งตกลงกันไว้ไหม
ค่ะ
ยับยั้งและปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่เห็นไหมฮะข้อ สองจุดหนึ่ง เขียนชัดเจนเลย ว่าทำอะไรบ้างเสริมสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงตามแนวชายแดนจริงๆแล้วถ้ามีเวลาต้องอ่านทุกประโยค
ค่ะ
เพราะสิ่งเหล่านี้เป็น สัญญาทางกฎหมาย เวลาเราจะไปเซ็นสัญญากับใครเราจะเลือกอ่านทีละอันไหมครับไม่ได้
ค่ะ
นะฮะแต่นี่เลือกมาไฮไลท์ว่าอำนาจหน้าที่เขาคือการจัดการกับปัญหาที่มีอยู่ตามแนวชายแดนเท่านั้นเอง เนี่ยกรรมการชายแดนทั่วไปเห็นไหมฮะจี
ค่ะ
บี ซี ตามข้อหนึ่งเนี่ย จี บี ซี มีหน้าที่รักษาสันติภาพความสงบเรียบร้อยและเสถียรภาพตามแนวพื้นที่ชายแดน
ค่ะ
สั่งการกำหนดนโยบายและกำกับดูแลคือ จี บี ซี เป็นนโยบาย
ค่ะ
ส่วน อาร์ บี ซี ตามข้อสี่เนี่ย แก้ไขปัญหาเฉพาะเจาะจงอ่าเฉพาะเจาะจงหรือประสานงานระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นของทั้งสองประเทศในการแสวงหาแนวทางแก้ไขปัญหาชายแดน
ค่ะ
แม้แต่กระทั่ง หกจุดสี่ ร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมและการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดขนาดนี้
อืม
ทำไมพี่มมทพหนึ่งกับมทพสองเนี่ย
แม่ทัพภาคหนึ่งแม่ทัพภาคสอง
ครับ
ค่ะ
ท่านก็บังคับใช้กฎหมายได้เลยครับ อย่าไปกลัวว่ามันจะผิด MOU สี่สิบสาม มันไม่เกี่ยวกันเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องมีภาษาวิชาการเรียก เค เอ็ม Knowledge Management บริหารจัดการองค์ความรู้ในกองทัพผมเข้าใจว่าท่านมีแหละแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมทุกอย่างจึงมาลงที่ MOU สี่สิบสาม